นี่
ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน
กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
เช้านี้ที่เบลเยียมเด้อจ้า พามา ชมบรรยากาศ อยู่ใน โซตเกมกันบ้างนะคะในพื้นที่ที่มุยอยู่เนาะค่ะ วันนี้มาที่แรฟเฮาเดอร์นะคะ ถ้าผู้ใดอยู่นี่ก็คือสิรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้มารับบรรยากาศสักนิดนึง อากาศหนาวหนาวสักหน่อยนะคะแต่ว่า ทุกอย่างโอเคเลยค่ะ ลมก็จะมีแน่จักหน่อยเนาะ Goedemorgen, Patrick. Wat ga je doen? ดูนะคะนี่คือสถานที่นั่งเล่นนะคะแล้วก็มาพักผ่อนได้ ถ้าเสียงไม่ชัดบอกกันด้วยนะคะทุกคน <laughs> นี่เลยค่ะ ตอนเช้าค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงนะคะ น่าจะพรุ่นพล่านก็จะช่วงบ่ายๆนะคะเพราะว่า เด็กจะมาเดินนะคะและก็เป็นครอบครัวโดยตรงนะคะ บรรยากาศสุดๆ เป็นในช่วงเช้า และหลายๆคนนะคะก็มาออกกำลังกายที่นี่เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนที่อยู่ทาง ทางเมืองนอกนะคะ เขาจะมีบ้านก็ต่อเมื่อมีครอบครัว หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นประมาณว่า อืมอยู่คนเดียวก็ง่ายๆชิวๆอพาร์ตเมนต์นะคะ ทีนี้เขาก็จะใช้สถานที่ พักผ่อนหย่อนใจก็คือนี่แหละค่ะ ในลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวมุ้ยซูมนะคะข้างล่างจะเป็น เหมือนกับ สระนะคะสระที่ มีปลาแล้วก็เขาเลี้ยงไว้นะคะทุกคนแล้วก็มี หลายๆอย่างนะคะเป็ดด้วย ซูมสุดๆแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะข้างล่างน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดินต่อค่ะ บรรยากาศตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะทาง โซนยุโรปนะคะทุกคน ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนที่ออกมาก็ประมาณเก้าองศานะคะทุกคนแดดยังไม่มีนะแดดพอไรๆเนี่ยยังไม่ได้ถึงองศาดีนะทุกคนโอ้โห ยังต้องใส่เสื้อหนาๆออกมาเลย ถือโอกาสเดินออกกำลังกายข้างนอกนะคะ ร่มรื่นดีนะคะทุกคน ที่นี่ก็จะมีสัตว์ป่าหลายชนิดเหมือนกันนะคะแต่ว่าสัตว์ใหญ่ไม่มีนะคะมีแต่สัตว์เล็ก ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ส่วนอยู่ในกลางน้ำก็จะเป็นฝูงห่านนะคะ ถ้าใครมีอาหารหรือว่า ขนมปังเนาะมาโรยให้เขากินนะคะ จะเป็นการดีมากๆเลย เนาะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยจ้ะ นี่ก็คือสะพานข้ามนะคะ แหล่งน้ำเนาะ ดูข้างๆก็จะมีเป็ดนะคะ อยู่ข้างล่างกัน ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง สวยมากทุกคนตอนเช้านี่บรรยากาศดีมากๆเลย อยากจะให้ทุกคนมาดูกันนะคะ เวลาที่บำบัดที่ดีที่สุดเลยก็คือตอนเช้านะคะถ้าตื่นได้นี่ก็คือ ควรจะตื่นออกมาดูแสงนะคะรับแสงแล้วก็บรรยากาศนะคะข้างนอก กลับมาเบิ่งในโซตเกมนะคะอ่าทุกมื้อนี้เฮาก็อยู่กันแบบคือ อ่าไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับบ้านเนาะช่วงหลังนี่มุ้ยบ่ค่อยได้ออกไปไสเลยนะคะบาดนี้ก็รู้สึกว่ามันบ่ไหวการบำบัดของเฮามันบ่เพียงพอมุ้ยก็เลยได้ต้องขอเวลานอกนิดนึงก็คือออกมาเดินนะคะออกมาเดินปรับ สภาพจิตใจแล้วก็รับบรรยากาศดีๆกันเนาะค่ะ หลายๆครั้งที่มุ้ยออกมานี่ก็สิเป็นแค่ทำธุระแล้วก็เข้ากลับบ้านคือเก่าแต่มื้อนี้พามาชมนะคะพามาชมบรรยากาศในโซโตเกมโดยตรงนะคะบ่ได้ไปไสละมื้อนี้นะคะทุกคนค่ะ เดินต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำเล็กๆเนาะ เขาเจ้าสิเฮ็ดไว้โดยเฉพาะให้สัตว์เลี้ยงนะคะที่ยังอยู่อาศัยอยู่ทางทางนี้อยู่เนาะค่ะ ก็คือเฉพาะนี่คือเป็นปาร์คใหญ่ของโซตะเกมเลยนะคะ งามขนาดมาเจ้า บรรยากาศชิลๆนะคะตอนเช้า รับแสงแดดเบาๆ อากาศก็จะเย็นๆสักนิดนึง โอ้ยบ่มากขึ้นฮอดเมืองไทยนะคะถ้าผู้ใดอยู่เมืองไทยเนาะที่เขามาแวะชมก็คืออ่าฝากความคิดถึงจากอ่าฝั่งทางนี้นะคะสู่เมืองไทยทุกๆท่านเลยนะคะ อยากกลับเหมือนกันแต่ยัง กลับไม่ได้อีกต่างหากนะคะทุกคน เนาะจนกว่ายังที่จะคงที่ขึ้นนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นการที่หมุยมาย่างอยู่ในสตะเก็มหน่อยนึงเนาะค่ะ รับบรรยากาศสวยๆนะคะ แสงแดดอ่อนๆเนาะ จังได้ก็ฝากไว้นำในเด้อจ้ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญรักษาสุขภาพของเราให้ แข็งแรงสม่ำเสมอนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสุขคนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับการเดินมื้อนี้ก็ต้อง ขอพักผ่อนก่อน บ่ไหวนะคะ ถึงเวลาก็ต้องไปเฮ็ดหน้าที่ของ อ่า คุณแม่บ้านอีกตามเคยนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ